ซึ้งๆนะครับผมค่ำคืนนี้ มีเสียงเอฟแบบ ขอเสียง FC ดอกซี่เกมเนี่ย รอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกับคนสวยก่อนครับผมเขาคนนี้คือใครครับรู้ไหม ใครนะฮะ อะไรนะ โอเคพบกับเขาคนนั้นเลยครับผม
ใคร จะไม่เข้าใจ ว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นเป็นเช่นไร ใคร จะเข้าใจ และคงคิดไปและคงเข้าใจตามที่เห็น คงมีเพียงเราสองคน ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำตอบไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเป็นคนรักก็สุขหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้ เรา อาจจะแยกกัน ไม่นอนด้วยกันทุกวันทุกคืนยังคุ้นเคย อย่างน้อยมีเธอที่เข้าใจ แม้จะไม่มีผู้ใดเข้าใจความรักนี้ คงมีเพียงเราสองคน
ขอดวงดาวหน่อยได้ไหมครับ
ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย ที่รู้กันในใจ มันจำเป็นด้วยหรือที่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ใครบางคนกำหนดว่ารักเป็นอย่างไร ไม่ต้องรู้ว่าเราคบ กันแบบไหน ไม่อาจหาคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเป็นคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
โอ้โห ดวงดาวเยอะมากนะฮะ ถ้าเกิดเป็นติ๊บคงจะดีนะฮะ
รู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำไหนมาเพื่ออธิบาย ไม่ต้องรักเป็นคนรักก็สุดหัวใจ เพียงแค่เราเข้าใจ ก็เหนือคำอื่นใดในโลกนี้
สวดสวดเห็นไหมครับ ป้าคนอีกอย่างคือหลอกเพลงมวนแต่ว่า
วันนี้ร้องเพราะไหมคะ
วันนี้เพราะที่สุดในโลกเลยครับ หมดวงโตเกียวไม่มีใครเสียงดีเท่าเบสคำสิงเลยแมนบอเจ้าว่าแมนบอ รถจุดรถผ้าไป เจ้าว่าผู้งามบอ เจ้าจะมาหาหยวกมันนอกเลย
ยังไม่ได้สวัสดีเลย สวัสดีนะคะทุกคนเบสคำสิงห์นะคะ
คำสิงที่แปลว่าลูกนักมวยใช่ไหมนี่ เจ้าเป็นลูกนักมวยจี ขอยานได้แบบนี้ ระวังมันบอ วันนี้มาที่ไหนครับรู้จักไหมครับที่นี่คือ
ที่นี่คือปทุมธานี
ปทุมธานี เอาทางไทย FC เนี่ย
โอ้ยตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เจอทุกคนไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ เพราะว่ารอบก่อนไปที่ขอนแก่น
ครับ
รอบนี้เห็นบิ๊กบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาเล่นใน กรุงเทพ
ใช่ครับผม
เขาก็เลยแบบขอให้หนูมาขึ้นนะคะ หนูก็เลย เลือกเพลงใหม่มาให้เขา
อีกหนึ่งผลงานเพลงครับผลงานเพลงคือเพลงอะไรเนาะ
เพลงต่อไปร้องด้วยกันสิ
โอเคครับลองได้ว่าลองข่อยก็ลองต้องหมอรับต้องข่อยผมเคยลองเพลงสตริงจักเทีย
ท้องฟ้าก็ทาสีดำแต่สิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ เธอคงหลับแล้วไม่รู้อะไรบ้างเลยว่ามีใครเขาแอบเผยความในใจเป็นตัวหนังสือ ถ้อยคำว่ารักฉันเขียนให้เธอโดยไม่หารือ บางครั้งฉันยังฝึกมือบอกรักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไหร่เนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ ความรัก ลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันมันเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ
ผมไม่คิดว่าแม่ๆเราจะร้องเพลงอย่างนี้เป็นด้วยนะฮะ
เขาร้องเป็นกันหมดเลยทำไมบอสร้องไม่เป็นอยู่คนเดียว
โอ้ ผมยังร้องเพลงอย่างนี้ไม่เป็นเลยผมร้องแต่จินตลาพูนลาภ
เอาบอกมือหน่อยเร็ว
อ่ะเรามากายภาพด้วยกันนะฮะ
ร้องไม่ได้ก็มองตาก็ได้นะ รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไหร่เนาะฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนบันทึกถึงเธอเสมอ บอกรักเธออย่างเป็นทางการแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรัก ลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันคงไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันมันเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรักเธอ ทุกวันรักฉันมันเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุขแม้เป็นแค่คนที่แอบรัก
ดาราอย่างก็หล่อเพียงวันต่อมา ย่อเล่นผมเคยบอกเล่นได้ล่ะ บอกอีดีวันนี้นอกจาก เบสคำสิงห์แล้วยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับคืนนี้เจ้าว่า
คือเราจะไม่ลงไปข้างล่างเลย
เอาโอเคไปเข้าลงไปเลยสิ
คุยกับใครอยู่
มาเอาเงินตีเอาเงินก่อนเถอะก่อนที่ผมพอกับดารารับเชิญสุดพิเศษอีกมือหนึ่งเข้า
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ ขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณอะไร มาแม่มาช่วยเนี่ย โอ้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 ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม พูดได้กี่วัน ขอบคุณนะครับขอบคุณอะไรได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะด้อมบีบี
ขอบคุณอะไรนะ
อ๋อ มีด้อมคู่ด้วย เขาไม่ตลอดเลยอ่ะ
เราคล้องศิลปินนักร้อง เรามากหลายหนีผู้พี่น้อง ใครรู้ว่าเมื่อกี้ของมันไม่ได้ตาของเมื่อกี้เนี่ย
ขอบคุณ
รับตังค์ด้วยครับรับตังค์ด้วยครับ
ขออนุญาตฝาก เฮ้ย เขาดูละคร
อะไรนะ
ฉันเล่นละครชื่ออะไร
ตามหารักแท้ที่เธอลืม
ตามหา
โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะมีคนดูละครด้วย
เอา เวลาเขาบ่ไหลนอกจากเบสคำสิงมือนี้ครับผมยังมีแขกสุดพิเศษอีกคนหนึ่งนะครับผมพออย่าห่างว่าใดเวลามันสิเบิดก่อน
ขออนุญาต
มาแล้ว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  ผู้ใดมา
มา แฟนกัน อย่าเยอะสู่ขอสมัย
มีเงินทองเมื่อไหร จะไปสู่ขอเอวา นางเป็นแก้วฟ้า อยู่กับนางเวียงรา น้ำตาไหลส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนาง อย่า ได้เก่ากันเป็นไปกันได้มา อายเอ็นสัญญา มากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อเอา ครับ ทั้งเป็นแก้วฟ้า อยู่กับนางเวียงรา น้ำตาไหลส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนาง อย่า ได้เก่ากันเป็นไป กันได้มา อายเอ็นสัญญา มากับฟ้าอย่าลืมอายเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครคะเนี่ยใครมาคะเนี่ย
คุณพ่อ อันตัวจริงว่าคันตัวจริงต้องว่าคำคมของเจ้าของครับเอกลักษณ์มือนี้
มาจริงอยู่ที่ว่า เออ ไหนๆก็ไหนแล้ว จะมาทดสอบบิ๊กว่า ชกมวยเป็นไหม
พ่อ
ชกมวยเป็นปะ
ผมไม่เคยส่งสักทีเลย
ลองตั้งการดิ
ครับผม
โอ้ยดอกจอก
เคยส่ง เคยส่งไม่ต้องเปลี่ยนไหมครับ
เอาเยอะ ปุ๊บ ต่อยตรงต่อยตรงตรง
จริงๆอย่างบิ๊กอะไม่ต้องเล่นกีฬาอะไรเลย
ทำไมครับ
เขาแมนที่หัวใจอยู่แล้ว ต่อยไปก็เท่านั้นน่ะ
แมนที่หัวใจ
ใช่หัวใจเขาแมนกว่าสมรักคำสิงห์ค่ะ ว่าถึงปะค่ะ
ไม่ใช่
ถึงบ่หนูว่าถึงปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างคะ
พ่อแมนกว่า ถ้าพ่อไม่แมนแม่ไม่มารักพ่อหรอก อย่าได้เจ้ากันไปกันไล่ตา
เขาไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น ไม่ต้องพูดเยอะเขาไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะ
เดี๋ยววันนี้ฝากผลงานก่อนครับผมคุณเบสคำศรีแล้วก็คุณพ่อ
ไอพ่อฝากก่อนไอพ่อฝากก่อน
พ่อยังมีพ่อจริงๆไปสอนมวยวันนี้
ครับ
จริงๆไปสอนมวยที่ฝรั่งเศส
ครับผม
ประเทศเขาเรียกกระทันหัน
ครับ
ก็เลยมาครับ
โอ้คุณเบสคำศรีครับ
ขออนุญาตบอสค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ปกติไม่ฝากอ๋อเขามีช่องเงินไปรับเงินก่อน
ครับ
ยังไงคะ
เอาแม่มันคือมีสองคนจะมาหาพวกผู้เดียวอะไรเนี่ย
มันต้องสองช่องหรือเปล่า
โอเค
ทั้งคู่เหรอ
ได้ครับ ความคู่ตีกลมไหนบ่นี่กลมบ่ไหนได้แม่นปู
คู่กันมาอ่ะ
พอมันมาน้ำไว้ พอมันมาน้ำขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ปล่อยเขาปล่อยเขา ปล่อยเขา อยู่ทุกคนไม่ต้องตกใจครับเพราะว่าอยู่ในสายตาอยู่ครับ
อ่ะพ่ออ่าน
อ่ะอันดับฝากผลงานครับผม
เอาฝากผลงาน ปกติก็คือก็จะฝากบอส
ครับ
แต่ว่ารอบนี้ขอฝากได้ไหมคะ
ได้ครับ
เพราะว่าละครกำลังออนอยู่
ช่องไหนครับตอนนี้
ฝากละครด้วยนะคะตามหารักที่เธอลืมทางช่องวัน 31 นะคะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะเวลา 1 ทุ่มตรงก็ฝากทุกคนเปิดทีวีดูกันเยอะๆขอเรตติ้ง 10 ได้ไหมคะเดี๋ยวจะมาขึ้นโตเกียวบ่อยๆเลย
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะได้ฝากละคร
ให้ดังๆเด้อละครเรื่องใหม่เด้อ
แล้วก็ขอฝากบอสด้วยก็สำหรับใครที่ติดตามโตเกียวมิวสิกแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อย่างที่เบสเคยบอกไปทุกครั้งนะคะก็ขอให้ทุกคนติดตามบิ๊กไปตลอดนะคะให้กำลังใจเขาด้วยนะคะเขาเป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆอยากให้ทุกคนสนับสนุนเขาตลอดไปนะคะดีใจมากที่ได้มานะคะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณพ่อสมรักคำสิงห์แล้วก็คุณเบสคำสิงห์คร
ครับผมครับ
ับ พบพ่อผู้ใหญ่บ้านเพี้ยนแน่แล้ว